มิตรสหายทุกท่าน ก่อนอื่นในในในนามของอาศรมศิลป์ต้องขอขอบพระคุณนะครับที่สละเวลา โดยเฉพาะวันหยุดวันพักผ่อนมาช่วยกัน ร่วมร่วมร่วมเรียนรู้ด้วยกันเนี่ยนะครับ อยากจะเรียน คร่าวๆว่า งานลัทธิเสวนานี่เป็นงานทางวิชาการของสถาบันอาศรมศิลป์เป็นงานประจำปีนะครับปีนึงเราจัดสองครั้งนะครับ แล้วก็ในปีนี้เนี่ย ก็จะพูดกันในเรื่องของอุดมศึกษา ที่เป็นประโยชน์กับประชาชนนะฮะที่เป็นความหวังของประชาชนของชาวบ้านนะฮะ ก็ วิธีการก็คือว่าเราจะจัดวงเล็กๆแล้วก็จากวงเล็กๆก็จะไปนำเสนอในวงใหญ่ในวันที่ วันที่หนึ่งธันวาคมนะครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็ เราก็จะรวบรวมเป็นหนังสือนะครับทีนี้ ในปีนี้นี่เราจะรู้สึกจะเป็นประมาณเจ็ดฐานนะครับอันนี้ก็เป็นฐานหนึ่งนะครับวิธีการ จัดของเราก็คือว่า ให้อาจารย์หรือให้นักศึกษาในสถาบันเนี่ยสนใจในเรื่องไหนนะครับแล้วก็คิดแล้วก็คิดว่าเรื่องนั้นเนี่ยมัน น่าจะเป็นประโยชน์เป็นความหวังของของชาวบ้านได้เนี่ยนะครับก็น่าจะเมื่อเมื่อเมื่อพวกพวกพี่น้องมาเสวนามา แล้วเนี่ยผมแทนที่จะอยู่ได้เนี่ยผมก็อยู่ได้ไม่ไม่นานนะครับมีมีภารกิจเยอะมากช่วงนี้เนี่ยนะครับก็ต้องขออภัยว่าเดี๋ยวคงอยู่ได้ไม่นานแล้วก็ต้องขอตัวไปนะครับ แต่ก็หวังว่า ด้วย สิ่งที่พวกท่านทั้งหลายทำมาตลอดชีวิตเนี่ยนะครับแล้วก็ จิตที่เป็น กุศลเนี่ยนะครับก็คงจะทำให้การสัมมนาก็ยังประโยชน์ ตามสมควรแก่เหตุปัจจัยนะครับขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณครับ ก็สรุปง่ายๆนะครับวันนี้สิ่งที่เราจะทำเนี่ย ก็จะมีอยู่สามส่วนใหญ่คือหนึ่งคือสรุปบทเรียนกันนะครับว่าแต่ละคนทำอะไรมาบ้างแล้วก็ ถือว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นการสร้างเครือข่ายทำคนเอาคนหลายๆคนมารู้จักกันนะครับแล้วก็เราจะรวบรวมองค์ความรู้ทั้งหมดเนี่ยเอาไปเผยแพร่ สู่วงกว้างต่อไปนะครับ ทีนี้เนี่ยในประเด็นคือผมเองเนี่ยเป็นคนตั้งไว้เองนะครับชื่อว่าการเสวนาครั้งนี้คือเทคโนโลยีที่เหมาะสมเพื่อชุมชนนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็ต้องยอมรับว่าต้องต้องแบบว่าขอสารภาพว่าจริงๆผมเองเนี่ย จะถามว่าไอ้เทคโนโลยีที่เหมาะสมคืออะไร รู้สึกว่าตอบยากเหมือนกันนะครับแต่ว่าแน่นอนเทคโนโลยีเวลาพูดถึงเทคโนโลยีเนี่ยมัน เราก็จะว่าอย่างมือถือนี่ถือเป็นเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ถือเป็นเทคโนโลยี แต่ว่าเอ๊ะมันเป็นเทคโนโลยีที่เหมาะสมหรือเปล่าได้ยังถึงเรียกว่าเหมาะสมอย่างนี้ครับเราก็จะตอบยากขึ้นมาอีก แล้วพอบอกว่าเอ๊ะเทคโนโลยีที่เหมาะสมเพื่อชุมชนจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไง ก็จะยิ่ง เข้าใจยากขึ้นไปอีกนะครับ ในฐานะที่ผมเองก็ไม่ได้ถึงขนาดไม่ได้ทำเหมือนกับที่ทุกคนได้ทำลงพื้นที่หรือว่าศึกษาเรื่องนี้จริงจังนะครับ ครั้งนี้เนี่ยการที่จะมาคุยเรื่องนี้เนี่ยผมก็เลย เอ่อคิดว่าจะเชิญใครมาบ้างดี เพื่อที่จะได้สร้างองค์ความรู้พวกนี้ร่วมกันนะครับ โดย ครั้งนี้เนี่ยจากทุกคนที่เชิญมาเนี่ยผมก็จะแบ่งคนอยู่ออกเป็นสามกลุ่มนะครับ ที่มาคุยกัน กลุ่มหนึ่งก็คือจะมาจากสถาบันอุดมศึกษานะครับ ซึ่งจะทำการศึกษาเรื่องพวกนี้ในเชิงวิชาการ อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่เป็นองค์กรชุมชนที่ สามารถที่จะได้รับประโยชน์จากองค์นี้แล้วก็เอาไปเผยแพร่ หรือว่าสามารถที่จะบอกได้ว่าตอนนี้สถานการณ์ที่ทำงานในชุมชนเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น เพื่อที่จะได้ดูว่าเอ๊ะเราจะ เรียนรู้และสามารถที่จะพัฒนาองค์ความรู้เรื่องพวกนี้ไปได้ยังไงนะครับ ส่วนที่สามก็คือเป็นส่วนของเกี่ยวกับที่เป็นสื่อแล้วก็ผู้เผยแพร่องค์ความรู้นะครับ ที่ที่ได้ทำเรื่องพวกนี้กับชาวบ้านก็จะได้รู้ว่าเอ๊ะ จากการที่เผยแพร่พวกนี้มาประสบปัญหาอะไรมีความรู้อะไรที่มันยังขาดเหลืออยู่บ้างอะไรเงี้ยครับ โดยที่ประเด็นในการเสวนานะครับ เราจะแบ่งคร่าวๆนะครับ วันนี้ก็จะมีทั้งสองช่วงคือช่วงเช้าช่วงบ่าย ช่วงเช้าเนี่ยหลังจากที่ ผมสรุปนี้เนี่ยเราก็จะได้ให้ให้แต่ละคนนะครับได้เล่าให้ฟังหนึ่งว่าแต่ละคนเนี่ย ทำทำอะไรนะครับทำอะไรอยู่เพื่อจะได้รู้จักกันมากขึ้นนะครับ เสร็จแล้วก็เราจะเริ่มแบ่งเป็นสองกลุ่ม นะครับเป็นสองกลุ่มย่อย ตอนนี้ที่ป้ายชื่อทุกคนนะครับจะมีเลขอยู่ เดี๋ยวใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวก็แบ่งตามกลุ่มไปได้นะ เพื่อที่จะคุยกันในรายละเอียดมากขึ้นว่าเอ๊ะเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับชุมชนเนี่ยมันคืออะไรมันสำคัญยังไงนะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายเนี่ยเราก็จะมาแลกเปลี่ยนกันว่าสถานการณ์ที่แต่ละคนกำลังทำอยู่ในบทบาทของ นักวิชาการก็ตามในบทบาทของผู้ที่เผยแพร่ในชุมชนก็ตาม หรือว่าในใน ใน ลักษณะการทำงานกับชุมชนก็ตามเนี่ยณตอนนี้สถานการณ์มันเป็นยังไง มันมีอะไรที่เราทำแล้วที่ประสบความสำเร็จและอะไรที่มันไม่สำเร็จที่มันยังต้องการการพัฒนามากขึ้นอีกนะครับ เสร็จแล้วก็ เราก็จะมาลองคุยกันว่าในเนี่ย ใน โอกาสที่ที่ทางสถาบันเนี่ยได้เปิดพื้นที่นี้แล้วก็ ที่เรียนเชิญทุกคนเนี่ยมาร่วมกันเนี่ยเราจะทำให้การพบเจอกันครั้งนี้เนี่ยมีประโยชน์สูงสุดได้อย่างไรนะครับ มาดูว่าเราช่วยเสริมกันได้ยังไง แล้วก็ประเด็นสุดท้ายเนี่ยเพื่อที่จะเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นเรื่อง ในระพีเสวนาเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับอุดมศึกษา ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ร่วมแสดงความคิดเห็นกันว่าเออแล้ว ในในฐานะที่อุดมศึกษาเนี่ยอาจารย์ประเวศท่านว่าเป็นเป็นหัวขบวนใหญ่ในการเปลี่ยนแปลงสังคมนะครับ ก็อยากจะให้ร่วมกันแสดงความคิดเห็นว่า เอ่อและสถาบันการศึกษาเนี่ยจะมีส่วนร่วมในการที่จะ ทำเรื่องพวกนี้ให้มันเติบโตขึ้นในสังคมได้ยังไงนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งก็ถือว่า เป็นประเด็นของสถาบันอาศรมศิลป์ด้วยเพราะสถาบันอาศรมศิลป์ก็เป็นสถาบันอุดมศึกษาเหมือนกันและเราเองก็ยัง ยังดูอยู่ว่าเอ๊ะในเรื่องพวกนี้เนี่ยเราจะทำยังไงให้มันเกิดประโยชน์มากขึ้นได้อะไรที่มันยังไม่ได้ทำอย่างนี้นะครับ ก็ โดยสรุปวันนี้ก็ จะดำเนินไปตามกระบวนการนี้นะครับ ครับ อ่า งั้นก่อนอื่นเดี๋ยวอยากจะ มีอะไรมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับ ตารางในวันนี้ไหมครับหรือว่ามีใครอยากจะเสริมอะไรไหมครับ ถ้าไม่มีงั้นเดี๋ยวผมอยากจะขอให้เดี๋ยวแต่ละคนช่วยช่วยเล่าให้ฟังนะครับแต่ว่าบางคนที่มีสไลด์บางคนไม่มีสไลด์ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็อยากจะเริ่มเล่าให้ฟังว่าเออทำอะไรอยู่แล้วก็เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับเป็นงานที่ทำ ถ้างั้น เดี๋ยวให้เริ่มที่อาจารย์มุกเลยได้ไหมครับแล้วก็เดี๋ยววนไป ครับ หลายวิชาเทคโนโลยีที่เหมาะสมที่นี่นะครับแล้วก็ก่อนหน้าที่จะมาทำงานที่นี่ก็ทำโครงการบ้านดิน นะครับกับอาสมวงสนิททำอยู่ประมาณ เจ็ดแปด ปีนะครับแล้วก็มาที่นี่ตอนนี้ที่นี่เองก็ สนใจในเชิงวัสดุตอนนี้ก็ยังทำเรื่อง ศึกษาเรื่องการใช้ไม้ไผ่ในการก่อสร้างแล้วก็เรื่องบ้านดินก็พัฒนาดูในเรื่องเทคนิคอื่นๆด้วยนะครับ ครับก็ประมาณ
ผมอาจารย์ประยงโพสีประเสริฐนะเป็น ผู้อำนวยการหลักสูตรสถาปัตยกรรมเพื่อชุมชนและสิ่งแวดล้อม สถาบันอาศรมศิลป์นะครับ ที่ผ่านมาก็ เคยมีประสบการณ์ทำงานกับชุมชนคนจนในกรุงเทพนะที่ ที่บางบัวครับ แล้วก็ ก็มาอยู่ที่อาศรมศิลป์ได้สี่ปี แล้วก็ช่วยน้องๆเขาดูเรื่องชุมชน
ค่ะชื่อภัทรนันท์พัฒนนท์นะคะ ก็เรียกว่าอาจารย์มุกก็ได้ค่ะ มาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ ก็อยู่ที่คณะสถาปัตย์จริงๆก็จะอยู่ที่สาขาวิชาเทคโนโลยีทางอาคารนะคะ แล้วปัจจุบันก็ทำงานดูแลด้านวิชาการแล้วก็ประกันคุณภาพของที่คณะ คือเป็นเป็นรองคณบดีฝ่ายวิชาการค่ะ
ครับผมชื่อชาญชัยบุญปิยากรนะครับ ก็ อยู่ที่อาสมพลังงานนะที่เขาใหญ่ครับ
ครับผมชื่อโจรจันไดครับจาก ศูนย์พันพันเชียงใหม่ครับ
ของมหาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีบางมดเนี่ยนะครับ แต่ว่าจะออกเป็นในแนวรูปแบบของ งานชุมชนซะมากมากกว่าอาคารตึกสูงประมาณนี้ครับ
ค่ะ ชื่อพันธนันท์พรหมสวัสดิ์นะคะ อยู่ฝ่ายบริหารงานชุมชนสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ค่ะ
ครับผมสุชาติศรีแก้วครับจากมนเรศวรครับก็เป็นนักวิจัยด้านพลังงานชุมชนครับ
ครับผมอาจารย์พิสิทธิ์มณีโชตินะครับเอ่อ เป็นหัวหน้าหน่วยวิจัยทางด้านพลังงานชุมชนอยู่ที่วิทยาลัยพลังงานทดแทนมนเรศวรนะครับ ครับ
ธนากร ศรีกรชุมชนอยู่โครงการบ้านมั่นคง
สวัสดีค่ะ ประภากร ชุมพรัตน์ มาจากบ้านมั่นคงชุมชนหาล้าอุตรดิตถ์ค่ะ
ครับผมชื่อโรจน์พิรุณชมพูรัตน์ครับ เป็นตัวแทนของทางชุมชนบ้านมั่นคงคีรีทองจังหวัดอุตรดิตถ์เหมือนกันครับ
สวัสดีครับผมธีรพลนิยมนะครับชื่อชื่อเล่นชื่อแบน เป็นคนยุคสมัยหลังอาจารย์นิดหน่อย <laughs> ตามรู้สึกจะตามหลังอาจารย์มาเรื่อยๆ <laughs> ตั้งแต่ยุค สิบสี่ ตุลานะครับเมื่อก่อนก็สนใจเรื่องเรื่องปัญหาบ้านเมืองเป็น activist ตามหลังอาจารย์อาจารย์นี่เป็นหัวหน้า <laughs> อยู่แถวจุฬา <laughs> สุดท้ายก็ หลังๆเราก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องอำนาจเรื่องอะไรนะครับมาสนใจทางด้าน พุทธศาสนาก็ตามหลังอาจารย์มาอีกแต่ตามหลังแล้วอาจารย์ทิ้งห่าง <laughs> แล้วก็มามาทำเรื่องเรื่อง มีความคิดฝันเหมือนกับคุณโจรนะครับเคยทำมีมูลนิธิตอนอยู่ที่แปลนนะครับก็ ก็ทำมูลนิธิ สารแสงอรุณนะครับตอนนั้นก็มีความคิดฝันในเรื่องการสร้างชุมชนในอุดมคติ <laughs> สุดท้ายก็ ก็เป็นชาวเมือง <laughs> ปัญญาชนชาวเมือง ก็ ลงไม้ลงมืออะไรไม่ค่อยเป็น <laughs> ใช้แต่หัว <laughs> เลยไม่ค่อยมีความสุขเท่าคุณโจรสักทีไม่มีกำลัง <laughs> เท่าคุณโจรนะฮะตอนหลังก็ภรรยาชวนมาทำที่นี่นะครับ ก็อาศรมศิลป์ก็พยายามที่จะเป็น อุดมศึกษาทางเลือกที่จะเป็น ประโยชน์กับชุมชนกับชาวบ้านจริงๆนะครับแล้วก็ เรื่องของเทคโนโลยีทางเลือกก็เป็นเป็นอันหนึ่งที่ทางสถาบันพยายามที่จะเรียนรู้นะครับแต่ว่า โดยพื้นจริงๆก็ผมก็เป็นสถาปนิกมาในระบบนะครับออกแบบตึกสูงที่สุดในประเทศไทยทำลายล้างมาเยอะแล้ว <laughs> ก็ มามาเรียนรู้นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็พยายามที่จะให้มันเข้ามาในเนื้อในตัวนะครับคงจะต้องใช้เวลาหรือว่าสถาบันนี้ก็เหมือนกันนะครับก็พยายามทำไงให้นักศึกษาเนี่ย สามารถเข้าถึงเรื่องพวกนี้ได้ในระดับ จิตสำนึกนะครับซึ่งก็เราก็ใช้วิธีที่ ลงไปเรียนรู้เอาเนื้อเอาตัวเข้าไปเรียนกับ ครูจริงๆก็คือชาวบ้านนั่นเองนะครับ แล้วก็ส่วนสตูดิโอ คือการเรียนของเรานี่ก็เรียนจากการทำงานที่ที่จริงๆโดยโดยมีสตูดิโอในในสถาบันเพื่อจะรับงานมาทำ และขณะเดียวกันเราก็ต้องทำมาหากินหมายถึงว่าต้องหารายได้อยู่เหมือนกันนะครับก็พยายามที่จะทำงานให้เป็นเรื่องเดียวกันในการงานที่เป็นงาน งานทำมาหากินนะครับงานออกแบบบ้านออกแบบอาคารทั้งหลายพยายามจะทำยังไงให้ นำเรื่องของเทคโนโลยีที่เหมาะสมเรื่องพลังงานเนี่ยเข้ามาใช้ในงานนะครับก็ ก็รู้สึกมีความสุขขึ้นกว่าตอนที่ทำ ที่แปลนอาร์คิเทคนะครับ ก็ เห็นว่ามันเริ่มเริ่มที่จะเข้ามาในในตัวของพวกเราแล้วก็มันสามารถที่จะนำมาใช้ได้มากขึ้นในงานจริงๆแล้วก็ คนที่เขาเป็นเจ้าของงานเนี่ย เขาก็เปิดที่จะคุยเรื่องแบบนี้ถ้าหากว่าเราเราพูดด้วยด้วยด้วย ด้วยด้วยด้วยคุณค่านะครับ ก็ วันนี้ก็โชคดีนะครับคิดว่าตั้งใจจะฟังทั้งวันอยู่เหมือนกันแต่ว่า <laughs> บังเอิญมันมีภารกิจที่มันเป็นวิบากกรรมเข้ามาโดยไม่ได้ตั้งใจเยอะเช่นรัฐสภาเช่นอะไรต่ออะไรนี่นะครับ มันกินเวลามาก <laughs> ก็เลย เดี๋ยวพยายามจะเปลี่ยนโปรแกรมนะจะจะได้จะหวังว่าจะได้นั่งฟังได้มากขึ้นนะครับก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับที่ทุกท่านที่ เห็นบอกว่าติดต่ออาจารย์ชันชัยไปอาจารย์ก็บอกว่ามาคุยเฉยๆนี่คุยเยอะแล้วมันไม่ได้ <laughs> ไปถึงไหนกันสักทีไม่อยากไม่อยากคุยแล้ว ยังไงก็ยังต้องคุยกันนะครับอาจารย์ครับ <laughs> เพราะว่ารุ่นน้องๆรุ่นหลังๆนี่ก็ ก็ คิดว่าคงจะต้องต้องต้องมีคนรุ่นเก่าที่ที่ได้ได้ได้ทำมาทั้งเนื้อทั้งตัวอย่างคุณโจรนะครับหรือคุณนนท์นะครับก็คงจะต้องอาศัยคนเหล่านี้มาซึมซับนะครับที่จะทำ ขอบคุณครับ แนะนำตัวยาวไปหน่อย
คุณคุณนันครับ
ต้นเวิร์กช็อปก็ไม่ได้มีอะไรมากอะค่ะ โชคดีว่าอยู่ที่เกษตรกันเนี่ย มันก็จะมี มีพวก ผลิตผลจาก จากเกษตรเองอะจากหลายๆวิทยาเขตเลย แล้วตอนนี้ก็เป็นเหมือนกับมีอะไรก็ส่งมาส่งมา คืออันนี้มังคุดเหลือจะทำยังไงดีเอ่อที่วิทยาเขตนี้มีเศษวัสดุจากการเกษตรแบบนี้สถาปัตย์จะทำอะไรได้บ้างนะคะ อย่างตอนงานแรกก็เด็กๆเริ่มศึกษา วิชานี้ก็มีแบบเด็กปีสามไปลงเรียนเนี้ยค่ะ ก็เออก็ทำงานออกมาแบบดีไซน์เล็กๆก็เป็น partition เป็นเป็นบูธนิทรรศการของมหาวิทยาลัย นะคะ หรือว่าอันนี้เราสนใจว่าเวลาเราแค่รื้อบ้านทำอะไรเนี่ย อย่างภาพบนนะคะ อันนี้ก็คือพวกเศษขยะที่เราเราเรียกว่าเป็นพวกเศษไม้ใช่ไหมคะ ก็คงจะเห็นงานของอย่างอาจารย์สิงห์บ้างออกสื่อเยอะ แกก็จะมีแบบเอาเศษวัสดุกลับมาใช้ใหม่นะคะ ส่วนอันนี้ก็ไม่น่าเชื่อว่า จริงๆส่วนที่เราใช้อะแค่นี้ค่ะ คือราวผ้าม่าน มันคือไม้สัก แต่ว่าที่เหลือทั้งหมดเนี่ยกลายเป็นเศษที่ไม่ได้ใช้งาน เพราะฉะนั้นก็เลยพยายามมีความพยายามว่าเราน่าจะปิด คือปิดลูปไอ้ไอ้วงจรที่มันจะสร้างขยะให้กับโลกเนี่ยคือเวียนเอากลับมาใช้ใหม่ได้ไหม ก็เลยเกิดกระบวนการออกแบบนะคะ แล้วก็เด็กเขาก็เอามาทำเป็นที่นั่งเป็นเบาะรอง อย่างนี้ก็เป็นทุ่งบางเขนนี่เองอะค่ะ ก็อยู่ในวิทยาเขตบางเขนเนี่ย ก็จากเศษพวกเราก็ใช้พวกฟางใช้อะไรก็มาทำเป็นวัสดุได้อีก ก็ทำงานร่วมมือกับคณะวนศาสตร์นะคะ ทำพวกวนผลิตภัณฑ์ ก็พยายามมีความพยายามในช่วงหลังเนี่ยก็ทำให้เป็นวัสดุก่อสร้างได้ ส่วนมากตอนนี้ถ้าเกิดเป็นพวกแผ่นอัดเนี่ย มันมักจะเป็นเป็นพวกขนาด M เอ็ม ดี เอฟ อะค่ะ คือพอแข่งได้กับ เอ็ม ดี เอฟ ค่ะ แล้วก็อย่างถ้าเกิดนิสิตบางคนเขาก็สนใจศึกษาละเอียดมากขึ้น เขาก็อาจจะไปทำการทดลองในเรื่องของการป้องกันความร้อน ก็บางคนก็เน้นส่วนดีไซน์ บางคนก็ไปเน้นเชิงวิจัยปฏิบัติการแทนนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกชีวิตหนึ่งคือเป็นชีวิตของไม้ยาง เราพบว่าเวลาไปพาเด็กไปชมโรงงานเนี่ยค่ะ ก็จะเหลือเศษเยอะมาก ซึ่งซึ่งคนมองว่ามันเป็นขยะ คือเอาไปใช้งานอะไรไม่ได้เนี่ย แต่จริงๆเรามองเห็นประโยชน์ว่ามันจะมีขยะจากอุตสาหกรรมพวกนี้ที่มาเป็นปริมาณมากๆ แล้วแล้วส่วนมากเนี่ยมันก็จะมีขนาดที่เท่า ก็เลยเห็นประโยชน์ว่าจากที่การขนาดที่เท่ากันเนี่ยสามารถมาคัดแยกแล้วก็เอามาออกแบบใหม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่างจากจากโรงงานเนี่ยก็มีเด็กเขาก็เอามาดีไซน์ใหม่ทำเป็นฉากกั้นก็ยังใช้อยู่ที่คณะ หรือว่าเอ่อพวกนี้ก็สามารถเอาไปทำเป็นโต๊ะในห้องเวิร์กช็อปได้อีกเหมือนกัน คือเกิดได้หลายครั้งอะค่ะชีวิตของวัสดุ นี่ก็เป็นพวกตัวอย่างของวัสดุอื่นๆ คือถ้าเกิดใครไปดูที่คณะเนี่ยจะพบว่าเอ่อพวกผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยมันจะเป็นของที่ทานได้เกือบทั้งหมดเลย <laughs> คือก็จะเป็นของจากการเกษตรอะจะเป็นมะตูมจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยก็กลายเป็นของที่เอามาผลิตเป็นพวกวัสดุก่อสร้างได้นะคะ ก็มีการอัดแผ่น แล้วอันนี้เป็นโครงการที่ทำวิจัยโดยขอทุนจากซีเมนต์ไทย คือทำเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าเป็น ตอนนั้นมีโครงการว่าจะทำเป็นวัสดุที่มีกลิ่นหอมนะคะ แล้วถ้าเกิดซีเมนต์ไทยเขาสนใจเขาก็จะให้ทุนสนับสนุนในปีต่อๆไป แต่เนื่องจากอย่าง อย่างโครงการเนี้ยเขาก็ทำไปได้เทอมเดียวก็จะพับไป เพราะว่าสุดท้ายบอร์ดของซีเมนต์ไทยก็บอกว่า อืม มันยังแข่งกับสเปรย์ไม่ได้ ในขณะที่เวลาทาง ทางพวกเราเองเนี่ยเราอยากจะคิดว่าเราอยากทำวัสดุอะไรให้เป็นมิตรต่อสภาพแวดล้อม คือไม่ได้ต้องใช้สารเคมีอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ ก็คนละแนวคิดกัน อันนี้ก็อันนี้ก็เป็นพวกโดยใช้เศษวัสดุอย่างอื่นนะคะแต่ทำลักษณะอัดแผ่นเหมือนกันให้เป็นแผ่นวัสดุที่มีกลิ่นหอมนะคะ กลิ่นก็อยู่ยาวนานมากเลยค่ะคือมี สองสาม ปีก็ยังมีกลิ่นอยู่ ส่วนอันนี้จะเป็นตัวอย่างที่ให้ดูว่างานของนิสิตระดับปริญญาตรีนะคะวิทยานิพนธ์ในปีห้าเขาก็สนใจว่าจะเอาวัสดุจากพื้นถิ่นของเราเนี่ยแหละสนใจใยกล้วยนะคะเอาใยกล้วยเนี่ยมาทำเป็นโครงสร้างเป็นเป็นตัวงานสถาปัตยกรรมได้ไหมก็มีถึงขั้นว่าไปศึกษาว่าเส้นใยของกล้วยแต่ละสายพันธุ์เนี่ยมันมีความแข็งแรงยังไง แล้วสุดท้ายเนี่ยเราก็พบว่าเออกล้วยน้ำว้านั่นแหละดีที่สุดนะคะก็ก็มีแบบผู้ช่วยวิจัยคืออย่างแบบคุณป้าที่ชัยนาทอะไรเงี้ยค่ะก็คือเป็นทีมของเหมือนกับแม่บ้านอะที่ชัยนาทคือซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเขาก็ทำแต่เฉพาะเรื่องจักสาน เป็นพวกผลิตภัณฑ์ในบ้านพอกลายเป็นว่าเอ่อเด็กถาปัตย์เข้าไปก็ไปเรียนเรื่องการถักสานลายอะไรกับกับที่กลุ่มแม่บ้านเนี่ยค่ะแล้วตอนนี้เขาก็ คือเกิดมาเป็นงานในลักษณะนี้แทนนะคะคือได้เป็นคือเป็นเป็น โครงสร้างแขวนใช้กับพวกโครงสร้างแขวนเป็นผืนใหญ่ได้ นั้นก็มีการเอาไปใช้งานจริงอย่างอย่างผืนนี้ของจริงเนี่ยพอเสร็จงานก็เอาไปโชว์ที่งานสถาปนิกนะคะเมื่อปีที่ผ่านมาก็ถึงขั้นโดนขโมย <laughs> ก็สงสงสารนิสิตมากเพราะว่าไปของานเขามาแล้วกลายเป็นว่าตอนเก็บงานเนี่ยบริษัทเก็บงานก็ บอกว่าเนี่ยโดนขโมยไปคืนสุดท้ายเนี่ย ก็ก็เสียดายก็เลยไม่น่าไม่ทราบว่าตอนนี้ไปอยู่ที่รีสอร์ทไหนในเมืองไทยแต่ว่าอย่างอย่างกลุ่มคุณป้าที่เชิญเขามาทำเวิร์กช็อปด้วยที่งานอาสาเนี่ยเขาก็เขาก็จะได้งานคือขยายออกไปว่าแทนที่จะทำเฉพาะเรื่องจักสานในชุมชนเนี่ยตอนนี้ป้าๆก็เริ่มทำพวกอย่างเงี้ยค่ะโครงสร้างอะไรเงี้ยที่ใช้ตามรีสอร์ทต่างๆด้วยก็มีคนติดต่อเข้าไปเยอะเลยทีเดียว นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นวัสดุอีกแบบคือตรงข้ามกันไปเลยคือไม่ใช่พวกโครงสร้างขึงแขวนแบบที่เราเห็นแต่ว่าเป็นงานดินซึ่งหลายๆท่านในที่นี้ก็จะชำนาญมีความรู้มากนะคะ ส่วนที่ส่วนที่มุกทำเองเนี่ยจะเป็นไปเน้นที่บางเทคนิคเดี๋ยวจะให้ดูในรายละเอียดนะคะแต่อันนี้ก็เป็นงานของนิสิตที่เขา ไปศึกษาพวกบล็อกประสานนะคะคือมันก็เป็นส่วนผสมของดินกับซีเมนต์เหมือนกันแล้วทีนี้เขาอยากทำให้มันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นเขาก็ไปได้ทุนจากโรงไฟฟ้าจากการไฟฟ้าค่ะแล้วก็เอาเอาเอ่อเขาเรียกว่าเป็นไส้ลอย นะคะที่มันเป็นผลพลอยได้จากการทำการผลิตไฟฟ้าเนี่ยมาเป็นส่วนผสมเพื่อทดแทนซีเมนต์นะคะก็ก็สามารถทำออกมาเป็นกระเบื้องได้นะคะ หรืออย่างอันนี้ก็เป็นงานของเด็กป.โทที่เขาเอ่อใช้เป็นบล็อกที่ใช้แกลบอะค่ะ นะคะคือเพราะว่าอย่างเวลาเราเอ่อกว่าเราจะได้ข้าวมาเนี่ยนะคะก็จะเหลือส่วนที่แบบไม่ได้ใช้อีกคือแบบว่าเราเอาส่วนเฉพาะที่เป็นข้าวขาวเนี่ยแค่ หกสิบห้า หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนอื่นก็จะกลายเป็นรำข้าวเป็นแกลบไป นี่ก็เลยมีการ จริงๆมีการผลิตพวกอิฐพวกบล็อกอะไรพวกนี้อยู่แล้วที่ใช้แกลบแต่ว่าปกติเขาจะต้องมีการเอาไปบดมีใช้พลังงานด้วยนี่นิสิตท่านนี้เขาเลย ลดขั้นตอนตรงนั้นไปว่าใช้แกลบสดเลยได้ไหมก็ก็ทำออกมาได้นะคะก็ยังคงมีน้ำหนักเบาแล้วก็ผ่านเรื่องความแข็งแรงคือของที่คณะเนี่ยจริงๆทำทุกอันก็จะต้องให้ผ่านมอก.ด้วยนะคะตามมาตรฐาน ส่วนอันนี้เป็นงานของเด็กอีกคนหนึ่งที่ปรึกษาที่กลายเป็นว่าได้รางวัลนวัตกรรมที่หนึ่งเลยของมหาลัยคือทำเป็น เขาเรียกว่าคอนกรีตมวลเบาเม็ดแมงลัก ไม่ทราบใครจะเคยได้ยินหรือเปล่านะคะก็ ก็เขาก็เอาคือคุณสมบัติของเม็ดแมงลักเนี่ยที่มันเวลาได้น้ำเขาก็จะขยายตัวใช่ไหมคะแต่ว่าเม็ดแมงลักเนี่ยถือว่าเป็นมวลเบาที่พิเศษตรงที่ว่าเวลาอมน้ำเข้าไปดูดซึมน้ำเข้าไปเนี่ยจะไม่แยกตัวจากน้ำซึ่งต่างจากมวลเบาประเภทอื่นเวลาที่เอาไปผสมเพื่อทำบล็อกนะคะเขาก็เลยได้แนวความคิดนี้มาว่างั้นก็จะทดแทนส่วนที่เป็นซีเมนต์เนี่ยด้วยการใช้ใช้ตัวเม็ดแมงลักเนี่ยแหละเออก็จะได้ไปขยายตัวนะคะแล้วก็เกิดเป็นโพรงอากาศเวลาที่มันฟีบไป นะคะก็มีการคือคือหลังจากทำงานเนี่ยก็จะมีการทดสอบเรื่องส่วนผสมแล้วก็ความแข็งแรงต่างๆให้ผ่านตามมาตรฐานวิศวะนะคะ อันนี้ก็คือเป็นงานเป็นงานดินที่มุกเรียนให้ทราบไปตอนแรกคือว่าจะจะเน้นตัวนี้เป็นงานวิจัยนะคะที่ขอทุนของมหาลัยแล้วก็ทำเน้นไปว่า เออเราเราบอกว่า อย่างเวลาเราพูดว่าเป็นพวกวัสดุพื้นถิ่นเนี่ยค่ะกรุงเทพอะวัสดุพื้นถิ่นคืออะไรอะ ถ้าถ้าเกิดไปตามต่างจังหวัดแต่ละที่เราก็จะเห็นแบบมีวัสดุพื้นถิ่นใช่ไหมคะเราอาจจะนึกถึง ถึงแบบลักษณะออกแต่ว่าอย่างคนกรุงเทพจริงๆมองไปทางไหนก็จะเห็นแต่วัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นเป็นพวกแมนเมดทั้งนั้นเลยหรือว่าเป็นซีเมนต์เป็นเหล็กเป็นอะไรก็เลยพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างเวลาเราก่อสร้างในที่ก่อสร้างต่างๆเนี่ยมันจะเกิดเศษวัสดุเยอะมากนะคะมีพวกเศษวัสดุประเภทอิฐดินซีเมนต์เนี่ยเยอะคือถ้าเป็นเศษประเภทเหล็กเนี่ยเขาก็ยังเอาไปใช้ต่อทำใหม่ได้แต่ส่วนที่เป็นอิฐซีเมนต์ปลัก พังอะไรพวกนี้ก็ทำส่วนใหญ่ก็แค่เอาไปถมที่ ก็เลยมีแนวความคิดว่าจะทำยังไงที่เอาพวกนี้ซึ่งมันมีส่วนผสมของซีเมนต์อยู่แล้วกลับมาใช้ได้อีก ก็เลยใช้เทคนิคคือลักษณะเดียวกันกับกับการทำบล็อกผสานคือส่วนผสมเนี่ยคล้ายกัน แต่ว่าใช้เทคโนโลยีของการอัดแทนคืออัดดิน ramming นะคะ เป็น rammed earth ก็ก็มีใช้ส่วนผสมของเศษซากอาคารเนี่ยไปทดแทนซีเมนต์กับทราย ก็สามารถทำเป็นผนังได้ก็จะเป็นสัดส่วน หนึ่งต่อหนึ่งต่อห้า นะคะ แล้วก็ถ้าทำเป็นเสาก็จะเป็นสัดส่วน หนึ่งต่อหนึ่งต่อสาม ก็ถือว่าเออทำให้กรีนขึ้นหน่อย ทำให้เป็นมิตรต่อสภาพแวดล้อมขึ้นหน่อย เพราะว่าไปลดซีเมนต์ได้ นะคะ ก็มีการศึกษาพวกคุณสมบัติของดินต่างๆนะคะ แล้วก็พอจากที่เราศึกษาเรื่องส่วนผสมก็พบว่าจริงๆแล้วส่วนผสมไม่ได้เป็นปัญหา แต่ว่าเทคโนโลยีของ Rammed Earth เนี่ยที่มันไม่ค่อยแพร่หลายในเมืองไทยเนี่ยเป็นเพราะข้อจำกัดเรื่องแม่แบบมากกว่า เพราะว่าไม้แบบมันจะมีราคาแพง แล้วเวลาเราก่อสร้างเนี่ยมันก็คือจริงๆก็ส่วนนี้เป็นค่าใช้จ่ายที่เยอะมาก แล้วหลังๆมาเนี่ยก็จะเกิดธุรกิจบ้านดินหรืออะไรเยอะมากขึ้น เริ่มมีผู้รับเหมาบ้านดิน นั้นก็จะเกิดมีความต้องการในการผลิตที่เป็นปริมาณมากนะคะ ก็เลยมีแนวความคิดว่างั้นเราจะพัฒนาต่อไงดีให้ไม้แบบแม่แบบเนี่ยมันใช้ได้บ่อยๆ ใช้ซ้ำได้ แล้วก็ย้ายสถานที่ได้ นั้นก็เลยลองเอาแนวความคิดเป็น แม่แบบเหล็กเลื่อนนะคะ คล้ายๆโครงสร้างขนาดใหญ่ แต่ว่าเรามาทำให้เป็นขนาดสำหรับบ้านได้นะคะ ก็ก็ทำเป็น modular system ตัวนี้มุกไปทำที่ ที่โคราช เพราะดินแถวดินดินแถวที่โคราชก็จะออกมาเป็นสีอย่างเงี้ยค่ะ ออกเป็นแบบว่าส้มทองเลย ถ้าไปราชบุรีไปที่อื่นก็จะได้คนละสีกันนะคะ แล้วก็อันนี้ตัวนี้ก็เลยเอ่อต้องแบบพัฒนา ไอ้นี่เหมือนถือว่าเป็นเวอร์ชันหนึ่ง ที่ที่รูปแบบของแม่แบบเหล็กเลื่อนเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดพัฒนาต่อไปก็คงจะพยายามทำให้วัสดุมันน้อยลงนะคะ ก็อันนี้จะให้ดูว่าหลังจากที่ทำอะไรมาหลาย ๆ อย่างตอนนี้ที่คณะเนี่ยก็ก็คือมีทางศูนย์เป็นทำเป็นศูนย์นะคะ ศูนย์นวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีทางอาคาร เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจจะติดต่อขอข้อมูลอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไปดูเรื่องนี้ได้นะคะ ก็จะมีส่วนของวิจัยและพัฒนาที่ตอนนี้ก็คงจะยึดตามความเชี่ยวชาญของอาจารย์แต่ละท่านในสาขาเป็นหลักก่อน นั้นอย่างอย่างมุกจริงๆก็จะดูพวกเรื่อง Rammed Earth กับพวกเรื่องทางคอมพิวเตอร์ โมเดลลิ่ง การทำโมเดลจำลอง แล้วก็ไปดูเรื่องของการจัดทำอาคารเขียวต่างๆนะคะ ก็ ส่วนถ้าเกิดใครยังสนใจเรื่องวัสดุคือเป็นส่วนหนึ่งของงานวัสดุที่อยู่ในในศูนย์นี้เหมือนกันเนี่ยนะคะตัววัสดุที่ที่ทำอยู่เนี่ยจริงๆก็จะมีเยอะกว่านี้มากเพราะว่ามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพวกนิสิตปริญญาโทที่ทำวิจัยเนี่ยมักจะเลือกเรื่องวัสดุนะคะแล้วเดี๋ยวเราคงมาคุยกันต่อในภาคบ่ายว่ามันมีข้อจำกัดมีอะไรหรือเปล่าเกี่ยวกับการทำงานลักษณะนี้ค่ะก็ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตเวียนตามนี้ไปเลยได้ไหมครับ เออเชิญเชิญอาจารย์ชัยมีมีเตรียมไว้ไหมครับหรือว่าเล่า ครับ
ไปเลยก็ได้นะ อืม เออจะไปก็ได้
ของผมมันเป็นคลิป เป็นคลิปของอาสมพลังงานนะฮะ ก็ให้ แนะนำให้รู้จักแบบคร่าวๆนะ คือไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำเป็นสื่อที่ดีเพราะว่า เพราะว่าเพราะส่วนใหญ่เราไม่ค่อยได้ใช้ตรงนี้เพราะว่ามันมีสถานที่จริงก็เลย ก็เลยบอกว่าดูของจริงแล้วกัน <laughs> ไม่ต้องดูสื่อเยอะ นะ ไอ้เมื่อกี้นี่เขาลองมันก็ได้อยู่นะมันแล้ว